ครับอันนี้หนูเต้นเป็นไงไหมครับ
เอาความจริงปะ
จริง
ตลกมาก
ไม่เขาก็หล่อเลยแม่
ก็มันเต้นได้ตลกมากขออีกรอบหนึ่งอาจจะได้รู้ว่าตลกหรือหล่อ ตลกอยู่ดีอะ
เฮ้ยหล่อสิแม่
อ่ะหล่อก็ได้
แม่หนูเหนื่อยแล้วอ่ะ
อ่ะก็พักสิครับ ไปไหนอะลูกมานั่งพักสิ
นี่ไงยาดมฉุนฉุนหอมละมุนชื่นใจนะครับรู้เปล่าว่ามียาดมสำหรับเด็กเลยนะ
เนี่ยเหรอครับชื่อว่าอะไรครับ
ยาดมฉุนฉุนหอมละมุนชื่นใจ
ใจ
คือยาดมสำหรับเด็กผลิตเจ้าแรกในประเทศไทย
โหสุดยอดมีสีอะไรบ้างอะครับ
สีส้ม
อืม
สีชมพู สีเหลือง สีฟ้า
โอ้แพ็กเกจน่ารักมากเลย แล้วก็สีน่ารักมาก
เธอน่ารักของคนดีด้วยปะ
ๆ อันนี้มันน่ารักอยู่แล้วล่ะ
ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกปลอดภัยดมแล้วโล่งจมูกไม่แสบจมูก พกพาสะดวก
ไหนอะ อันนี้